เกิดแต่กับโบว์ เผยเหตุการณ์สุดช็อกตอนอยู่ลอนดอนก่อนเจอเตือนแรงห้ามทำอีกเด็ดขาด
มีชาวต่างชาติมาคุยด้วยอะไรเงี้ยครูบอกว่า next time you don't do like this โบก็บอก why อะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาหวังที่จะไปทำอย่างอื่น
นาทีนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าโบว์เมลดาสุศรีคือหนึ่งในนางเอกตัวแม่ของวงการที่ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งมีของครบทุกด้านจริงๆ เพราะหลังจากบินไปเรียนภาษาที่ประเทศอังกฤษเป็นเวลาสองเดือน โบก็กลับมาพร้อมพลังเต็มร้อย ทั้งงานทั้งความรักและความสดใสที่แฟนๆพากันเทใจให้ไม่หยุด เรียกได้ว่ารันคิวงานแน่นทุกวันแบบไม่ได้พักกันเลยทีเดียว ล่าสุดโบก็ได้ออกมาเปิดใจเล่าถึงการไปเรียนภาษาครั้งนี้ที่ถือเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก เพราะเธอต้องใช้ชีวิตคนเดียวในต่างประเทศเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลยที่แบบใช้ชีวิตคนเดียวทำกับข้าวกินเองคนเดียว หนีเหตุการณ์ที่ประหลาดประหลาดด้วยตัวเองอะไรเงี้ยเอาตัวรอดจากผู้ชายแปลกหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งก็มีทั้งเรื่องน่าตื่นเต้นและระทึกใจ อย่างตอนที่ไปซื้อดอกไม้ มีชายแปลกหน้าชาวอังกฤษเดินเข้ามาจับดอกไม้ของเธอและพูดว่าซื้อให้ผมเหรอ งานนี้โบไม่รอช้า ตอบกลับทันทีว่าไม่ค่ะ ซื้อให้ตัวเอง ก่อนรีบหนีออกมาทันทีเพราะรู้สึกไม่ปลอดภัย
เราซื้อดอกไม้อย่างเงี้ยมาจับดอกไม้เราเลย แล้วก็บอกว่า you buy this one for me หนูว่า no I buy this one for myself แล้วก็วิ่ง
นอกจากนี้ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งตอนที่เธอนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่ดีๆ ก็มีผู้ชายเดินเข้ามาทักคุยกับเธอ โบดีใจเพราะคิดว่าได้ฝึกพูดภาษา แต่พอเอาไปเล่าให้ครูฟังกลับโดนครูเตือนว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากเป็นเพื่อน เขาอาจมีเจตนาอย่างอื่น
มีชาวต่างชาติมาคุยด้วยอะไรเงี้ยครูบอกว่า next time you don't do like this โบก็บอก why อะเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเขาหวังที่จะไปทำอย่างอื่น
แล้วแนะนำให้เธอใส่แหวนที่นิ้วนางข้างซ้าย หรือใส่หูฟังไว้เพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามารบกวน และแม้งานจะแน่นสาวโบก็เผยว่าอยากกลับไปเรียนอีก เพราะสองเดือนเป็นเวลาที่น้อยมาก แต่เธอก็รู้สึกว่าได้พัฒนาตัวเองเยอะมากเลย ได้ก้าวออกจาก safe zone เพราะไม่เคยอยู่คนเดียวมาก่อน
สองเดือนนี่ถือว่าเป็น short term มากๆ ได้น้อยมากๆ แต่ว่าถ้าด้านแบบความมั่นใจด้านประสบการณ์หนูให้เต็มร้อยเลย
ในด้านความสัมพันธ์กับอเล็กทั้งคู่ก็ยังคงหวานและเข้าใจกันดี ถึงแม้คิวงานจะแน่น แต่พวกเขาก็ยังคงหาเวลาอยู่ด้วยกันเท่าที่จะทำได้ และมักช่วยกันฝึกพูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันแบบสนุกๆ เพื่อไม่ให้ลืมในสิ่งที่โบได้เรียนรู้มา และทั้งคู่ก็ยังคงเป็นกำลังใจให้กันในทุกเรื่อง และมองว่าการสนับสนุนกันและกันคือสิ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นแข็งแรง ส่วนเรื่องอนาคตของทั้งคู่โบก็ได้เผยว่ามีการคุยกันอยู่ตลอด แต่ยังไม่ถึงเวลาและไม่ได้รีบในเรื่องนี้ ถ้าจะแต่งจริงๆ คงต้อง สามสิบ ขึ้นไปเลย
นานค่ะ หนูกะไว้ว่าแบบสามสิบขึ้นไปเลยอะไม่สามสี่สามห้าอะไรอย่างเงี้ยเลยอะแบบไม่ไม่รีบแต่ง
และด้านการแสดงโบก็ยังคงรักษามาตรฐานความปังไว้ได้อย่างดีเยี่ยม เพราะล่าสุดเธอเพิ่งคว้ารางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมแห่งปี จากงานมายาทีวีอวอร์ด สองพัน ยี่สิบห้า จากละครพีเรียดสุดฮิต คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์ที่ได้รับคำชมอย่างล้นหลามทั้งจากคนดูและวงการบันเทิง ซึ่งถือเป็นการการันตีฝีมือการแสดงที่พัฒนาไม่หยุดของเธอ โดยมีพระเอกหนุ่มพลณวัฒน์เป็นตัวแทนขึ้นรับรางวัลในครั้งนี้
รางวัลดารานำหญิง ยอดเยี่ยมแห่งปี ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับคุณโบเมลดาสุศรีจากละครคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
นอกจากนี้ล่าสุดโบก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังสำหรับเทรนด์วันฮาโลวีนที่ผ่านมา งานนี้เรียกได้ว่าสลัดภาพของโบไปเลยจนแฟนๆเกือบจำไม่ได้ กับลุคผีสาวผมบลอนด์ที่ต้องบอกว่าทั้งหลอนทั้งสวยในเวลาเดียวกัน และชุดนี้ที่ดูว่าเป็นผีสาวแต่ก็แอบเซ็กซี่เบาๆอีกด้วย งานนี้ไม่รู้แฟนๆจะเป็นลมเพราะความน่ากลัวหรือเพราะความสวยที่ทะลุจอของเธอกันแน่เลยล่ะค่ะ
Offering to do anything, I'm like, oh my god. I can't wait for you.